กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดกบนานะฮะเนี่ย ทำยังไงไปดู
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกุดบายเย้ กดขี่กดสิ
ขั้นตอนแรกก็ต้องตั้งกระทะนะฮะแล้วก็เติมน้ำมันนะฮะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมกะปิปลายช้อน วันนี้จะเป็นแบบกบนาสับนะฮะ น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับจะได้ผัดง่ายๆเนาะ โอเคหลังจากนี้ก็ผัดพริกแกงให้หอมเลยนะครับพี่ๆเติมเข้าไป วันนี้จะเป็นแบบผัดออกจะแห้งๆหน่อยนะครับ รสชาตินี่จัดจ้านแน่นอน อืม นี่คือเนื้อกบนะครับผมเป็นกบนาสับนะฮะอันนั้นเป็นตับมันนะครับผม อืม หลังจากนี้ก็ผัดให้เนื้อกบของเราสุกเลยนะครับพี่ๆอ่า เนี่ย เนี่ยหวานกรอ กรอสปีดเร็วกว่านรก ฟาสสิบห้า หลังจากนี้ก็เติมน้ำสะอาดนะครับผมนี่ค่อยๆคั่วไปแบบนี้เลยนะครับ อันนั้นไม่ใช่เตาฟืนนะฮะเตาแก๊สนะครับแก๊สมันจะหมดนะครับ เลยออกส้มๆหน่อยนะฮะ ปรุงรสนะครับผมด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ นี่ เราจะคั่วแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ กระชายนะฮะจะหั่น หรือทุบก็ได้นะครับผมหั่นตามยาวนะฮะจะสวยหน่อย พริกไทยอ่อนพริกแดงหั่นแฉลบแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม ขาดเส้นไม่ได้เลยอ่ะ อ่าแล้วหลังจากนี้ก็ค่อยๆผัดนะฮะพี่ๆ ผัดแบบนี้เลยนะครับผม ตัดหวานนะฮะด้วยน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใครที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะพี่ๆน้ำมันหอยนะครับผมหนึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความนัว นัวแน่แม่จ๋าถ้าใส่ อ่า เราใกล้แล้วครับพี่ๆใกล้เสร็จแล้วนะ นี่ ดู โอ้โห น้ำปลานะฮะ ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่แหละ ครัวแบบนี้แหละ อร่อยนักแล นี่ นี่คุณหวานใจเขาเติมน้ำสะอาดนะฮะ เล็กน้อยนะ เดี๋ยวผัดอีกนิดเดียวนะฮะ จะเสร็จแล้วนะครับผม โอ้ เนื้อ เอ่อ เนื้อกบของเราก็สุก เรียบร้อย นะครับ ฮ่าฮ่า โอ้โห ดูสิ โอ้โห จะเป็นกับแกล้มหรือจะเป็นกับข้าวดีนะฮะ <laughs> ดูแล้วน่าจะเป็นกับ กับแกล้มนะครับผม เรียบร้อยก็ตักใส่จานนะฮะ พร้อมทานได้เลยกับเมนูผัดเผ็ดกบนานะฮะ ชอบกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับ ลูกถ่ายแม่ทำคงต้องลาไปก่อน ร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ